ปั่นกระแสเป๊ปตอบยังไงหลังสื่อถามผลงานแมนยูต้นซีซั่น เป๊ปกวาร์ดิโอลาผู้จัดการทีมสมองเพชรของแมนเชสเตอร์ซิตี้แสดงความเห็นเกี่ยวกับผลงานของแมนยูไนเต็ดมีการเสริมทัพอย่างต่อเนื่องในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยเอริกเทนฮากได้นักเตะที่เขาต้องการมาร่วมทีมเพื่อหวังจะมาท้าทายความยิ่งใหญ่ ทัพเรือใบสีฟ้าได้แก่เมสันเมาท์ องเดรโอนาน่า ลาสมุทฮอยลุน เซคิโอเรกิลอน และโซฟิยานอัมราบัต อย่างไรก็ตามสิ่งที่เทนฮากปรารถนาไม่เป็นดั่งใจเนื่องจากเรดเดวิลผลงานย่ำแย่สุดๆ แถมยังเล่นไม่เป็นทรง ทำให้ตอนนี้แข่งเกมลีกไปแล้ว ห้า แมตช์ ชนะ สอง และแพ้ สาม มีแค่ หก คะแนนร่วงไปอยู่อันดับ สิบสาม เรียบร้อยแล้ว กวาร์ดิโอลาโดนนักข่าวถามเกี่ยวกับผลงานของแมนยูในช่วงต้นซีซั่น ในขณะนั่งแถลงข่าวก่อนเกมพบเลสตาร์เบลเกรด ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนัดแรก ในวันอังคารที่ สิบเก้า กันยายน โดยกุนซือชาวสเปนนี้ตอบว่า เออ พวกเขาไม่ได้เริ่มต้นอย่างที่พวกเขาคาดหวัง ก็เหมือนเชลซีนั่นแหละ แต่พวกเขาคือแมนยูไนเต็ดและเชลซีไม่ช้าก็เร็ว พวกเขาก็จะกลับมาสู่จังหวะการเล่นของตัวเองได้ ส่วนคำถามว่าทีมไหนจะก้าวขึ้นมาท้าทายแมนซิตี้ในลีกเรื่องนี้เป๊ปกล่าวว่ารู้ไหมว่าอาร์เซนอลแข็งแกร่งมากแค่ไหน เกมที่กูดิสันปาร์คเมื่อวานนี้พวกเขายอดเยี่ยมจริงๆลิเวอร์พูลก็เช่นกัน สภาพจิตใจของพวกเขาแข็งแกร่งมากๆ ขอขอบคุณภาพและแหล่งข้อมูลข่าว สยามสปอร์ตค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ